วันนี้นะครับจะมาถ่ายจุดตัดทางรถไฟถนนเพชรบุรี 47 ซอยเพชรบุรี 47 ครับ เป็นขบวนที่ 383 จากกรุงเทพไป ฉะเชิงเทราครับ
รถไฟมาแล้วน่ะ
นะครับ
จะถ่ายมุมไหน
นี่ ตู่
เอามุมนี้ไปเหรอ
ครับมุมนี้เป็นนี่ ครับ เปิดแสงให้ชัดนะครับ ได้ไม่มืด
มาตรงนี้ดิ
เห็นครับ
เออเอาเงี้ยยืนตรงเนี้ย
ว่าตรงนี้มีอะไรอ่ะ ที่นั่ง
นั่งไปนั่งมาเนี่ยเอา
เดี๋ยวแป๊บนะครับจับล้อเลื่อนนี่ประคองล้อเลื่อนครับ ซุ้มเพชรบุรี 47 ครับ ปิดเสียงไว้ก่อนครับ
นี่ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
รถไฟมานู่นแล้วลูก
ขบวนที่ 383 ครับ ออกอโศกแล้วครับ นั่นสถานีนี่ มักเอกมัย จุดตัด เพชรบุรี 47
อยู่นี่นะ
ครับ
ถ่ายตรงนี้แล้วพ่อจะถ่ายตรงนู้น
ถ่ายด้วยกัน
พ่อจะถ่ายตรงนู้น
โอเค โอเคครับ มาแล้วครับ หรือว่าหน้าสอนอมักกะสัน มาแล้วครับ ตอนนี้ เพชรไทยกั้นนะครับ รถไฟฟ้าวิ่งข้างบนครับอันนี้แอร์พอร์ตเดอะลิงครับไปสุวรรณภูมิครับเริ่มที่พญาไท ครับ refresh แสงจ้าครับยังมีรถสายเลยครับตรงนู้นมีรถสายอยู่ ขาดกั้นแล้วนะครับ ยังมีรถสาย อันนี้จุดตัดตัวเมืองครับตัวเมือง เราเลื่อนสยาวกั้นเต็ม หัวเรือ แสงมาแล้วครับ นะครับ383มาแล้วครับ ไม้หัก ไม้หักตรงนี้ อันนี้เสียแล้วครับ ต้องลากล้อเลื่อน พ่อลากล้อเลื่อนคันหนึ่ง ฮะ เราต้องลากล้อเลื่อนคันหนึ่งครับเสีย โดนรถชนครับ เอา พาครับรถผ่าโอ้ 383ปล่อยแล้วครับ คันนี้โดนชนครับ ค่ะ ได้รถจากอะไรไปดูกันนะครับ โดนบุบเลยครับ มาแล้วครับ ขบวน383ครับ คานเพชรบุรี47โดนชนปุ๊บ ยุบเลยครับ มาแล้วครับ กรุงเทพหรือหัวลำโพงไปฉะเชิงเทราครับ เสียงรถจักรแบบนี้ GK แน่นอนครับ อะตอมหรือเปล่าครับ คุณปู่ครับ คุณปู่4227ครับ เนี่ยครับขึ้นแล้วครับ คันหนึ่งขึ้นแล้วครับ